เดี๋ยวเราจะไปห่อกล้วยกันนะคะ วันนั้นฝนตกแล้วลมพัดแรงจนกล้วยหักอีกแล้วค่ะ วันนั้นเรามาตัดตรงนี้ ต้นนี้ยังไม่ได้รื้อต้นเลย นี่ค่ะ หักอีกแล้ว เขายังเป็นเหลี่ยมอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาห่อกล้วยกันค่ะ เพราะว่าเราจะกันกระรอกแล้วก็หนูนกนะคะ มาแทะเขาค่ะ ใช้กระสอบแบบนี้เลย เพราะว่าถ้าเราไม่ห่อนก นกหรือหนูจะมาแทะนะคะ แล้วมาทำ ทำรังในนี้ มันเหมือนเป็นคอนโดเขาเลย ห่อไปแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทยอยเปิดดูว่ามันสุกหรือยัง น่าจะอีก สามสี่ วันเดี๋ยวมาเปิดเรื่อยๆค่ะ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วจ้า นี่เลย เดี๋ยวเราแวะมาดูเขานะคะว่า เอ่อ สัก สองสาม วันเนาะ เดี๋ยวมาเปิดดูกันค่ะว่าสุกหรือยัง ลองดูซิว่าสุกแล้วจะสวยไหมนะคะ นี่คือหน่อไม้ค่ะ หน่อไม้ลวกนะคะ อุ๊ย ไม่รู้ว่าลวกหรือบงนะคะ มันจะคล้ายๆกันค่ะ ลำเขาจะ อืม ขนาดมันจะเหมือนไผ่เลี้ยงนะคะ แต่สีจะไม่เหมือนกันค่ะ แล้วเขาก็จะคล้ายๆไผ่บงหวานค่ะ ไผ่บงหวาน หน่อเขาจะลายนะคะ ลายออก เอ่อ ออกชมพูแล้วก็เขียวๆ ขาวๆนิดๆค่ะ แต่อันนี้เขาจะออกเขียวๆ ไม่มีชมพูนะคะ เขียวขาวแล้วก็เหลืองนิดๆ แต่ต้มน้ำเดียวอร่อย แล้วก็หวานเลยค่ะ พันธุ์นี้ เดี๋ยวเรามาดูดอกมะลิกันต่อนะคะ นี่ค่ะดอกมะลิของเรา ตรงนี้จะอยู่ ใกล้ๆแดดตอนเช้านะคะ นี่พระอาทิตย์จะขึ้นทางนี้ค่ะ แล้วดอกมะลิก็จะเจอแดดตอนเช้าเลย กอเริ่มใหญ่แล้วนะคะ ยังไม่เคย ยังไม่เคยตอนกิ่งมะลิเลยนะคะ ว่าจะลองตอนดูค่ะว่าเขาจะติดไหมหรือว่า เอ่อ ตัดแล้วไปชำแล้วมันจะขึ้นหรือเปล่านี่ เดี๋ยวต้องไปดูในกลุ่มก่อนนะคะว่า เขาทำวิธีไหนในการขยายพันธุ์มะลินะคะ พันธุ์นี้สวยค่ะ นี่ขนาดไม่ได้ ใช้ยาฆ่าหญ้าหรือฆ่าแมลงนะคะ ไม่ได้มีสารเร่งอะไรใดๆเลยค่ะ เพราะว่าเราปลูกแบบออร์แกนิกนะคะ นี่เขาก็ออกเยอะอยู่นะ สวยนะคะ นี่กำลัง กำลังเด็กๆอยู่เลย นี่ค่ะ อืม ถ้าบานนี่น่าจะสวยมาก โอเค วันนี้เราก็จะขอตัวกลับบ้านแล้วนะคะ เดี๋ยวไปทำกับข้าวเย็นกินกันค่ะ ขอบคุณที่ติดตามแล้วก็รับชมนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ